สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ Polkadot แล้วก็เหรียญต่างๆที่กำลังที่จะเกิดอยู่บน Polkadot นะครับคิดว่าเรื่องต่างๆสำหรับวันนี้น่าที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็ได้ไอเดียกันไปสำหรับเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับก็สำหรับเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับ Moonvember นะหรือว่าเดือนที่กำลังจะ Moon นั่นเองคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะดูกันถ้าเป็นไปได้ผมรบกวนหน่อยนะยังไง ช่วยผมหน่อยครับยังไงฝากกดไลค์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับหรือว่ากดแชร์ก็ต้องขอบคุณมากเลยเนาะรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support นะครับผมสามารถได้กดเข้าไปสั่งซื้อเสื้อแล้วก็หมวก Crypto Dog ได้ด้วยนะครับผมลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ใน Shopee นะ โอเคกดไลค์กดแชร์แล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก็เลยเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin ก่อนเลยนะครับก็เดือนนี้นะครับผม November เนาะก็คือ Moonvember นั่นเองหรือว่าเป็นเดือนที่หลายคน คาดการณ์ว่าน่าที่จะเป็นเดือนที่ทำได้ดีสำหรับโลกคริปโตหรือว่าเหรียญต่างๆนั่นเองนะครับโดยเฉพาะ Bitcoin นั่นเองเนาะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับผมจะสังเกตว่าข้อมูลย้อนกลับไปนะครับ หลายต่อหลายเดือนต่างๆเนี่ยแล้วก็หลายต่อหลายปีต่างๆเนี่ยเดือนนี้ November นะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่าเดือนอื่นๆเนาะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของตัวตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเดือน November เนี่ยก็จะอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะหมายถึงว่าบวกขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับราคา Bitcoin นะฮะแล้วก็ถ้าราคา Bitcoin บวกขึ้นไปเยอะๆผมคิดว่าเหรียญ Altcoin ต่างๆก็มีโอกาสที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงปี สองพันสิบเจ็ด ที่เราก็มองว่าน่าจะเป็นปีที่คล้ายๆกับตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าปีนี้นั่นเองนะในเรื่องของการเติบโตของราคานั่นเองนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าเราดูตอนปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจะสังเกตว่าก็เติบโตมาค่อนข้างแรงในเดือน November นั่นเองนะครับผมก็คิดว่าเดือนนี้ถ้าใครพลาดทั้งเดือนมาเนี่ยผมคิดว่าเดือนนี้น่าจะมีโอกาสอยู่พอสมควรแล้วกันนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่รู้ว่าจะจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนนะเพื่อนๆต้อง พิจารณาต่อเพิ่มเติมเอาเองนะครับรวมถึงนะครับผมล่าสุดทางแผน B นะเขาก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าโอเคแหละ คาดการณ์ผิดพลาดนะครับผมหลังจากที่ทางแผน B เนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นมากๆเนาะในเรื่องของในแต่ละเดือนที่เขาคาดการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสิงหานะครับอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน September อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับผมแล้วก็ October อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน เนาะแต่คือปกติเราเขาคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณ หกหมื่นสามพัน หกหมื่นสี่พัน ใช่ปะแต่กรณีต่ำลงมาบางส่วนนะแต่จริงๆเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากว่ามันจะต้องเป๊ะเป๊ะอะไรขนาดนั้นเนาะแค่มันใกล้เคียงผมว่าก็โอเคแล้วนั่นเองนะครับผมก็เขาบอกว่าประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ในการ error นั่นเองนะครับก็ ในเดือนนี้นะครับผมเดือน November นี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ราวๆสัก เก้าหมื่นแปดพัน นั่นเองนะครับหรือว่า Bitcoin ราวๆสามล้านบาทนั่นเองสำหรับ December Bitcoin จะอยู่ราวๆสัก สี่ห้า ล้านประมาณนี้นั่นเองนะซึ่งถึงที่นั้นไม่รู้ว่าจะผิดถูกมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาได้นะครับรวมถึงถ้าเราพูดถึง Bitcoin กันแล้วเนี่ยอย่าลืมอ๋อนะครับผมนี่คุณเทคเดฟออกมาบอกว่าอย่าลืมนะว่าอะไรกำลังที่จะมานะครับผมก็คือ alt season หรือว่า altcoin ต่างๆนั่นเองซึ่งถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของตัวชาร์ต ตอนปี สองพันสิบเจ็ด ในเรื่องของตัว alt cap หรือว่า เอ่อ market cap ต่างๆที่ไม่รวม Bitcoin เอา Bitcoin ออกไปเนี่ย ก็คือจะพุ่ง peak parabolic ในเดือน November หรือว่าเดือนนี้ที่กำลังที่จะเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมประมาณแบบนี้เนาะก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ลองพิจารณากันดูแล้วกันไม่รู้ว่าจะจริงเท็จหรือว่าจะจริงมากน้อยแค่ไหนนะเพื่อนๆคิดกันเอาเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Bitcoin กันต่อนะยังยังไม่ได้พ้นจาก Bitcoin นะครับก็ล่าสุดเนาะเป็นในเรื่องของตอนนี้คนต่างๆได้เริ่มที่จะกลับเข้ามาซื้อ Bitcoin กันซะเยอะนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเราดู address ที่ถือ Bitcoin จำนวน สิบ Bitcoin ขึ้นไปหรือว่าประมาณสักสิบเอ่อประมาณตอนนี้มันสองล้านแล้วใช่ปะก็ เอ่อสองเอ่อพอร์ตประมาณยี่สิบล้านบาทขึ้นไปเนี่ยตอนนี้พุ่งขึ้นมาเลยนะครับผมนี่แท่งตรงนี้ สีเหลืองๆตรงนี้ spike ขึ้นมาเลยนะก็ ก็คือเหมือนแบบสูงที่สุดในรอบสามเดือนที่ผ่านมานี่เลยนะครับผมก็ทั้งนี้นั้นอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งหรือเปล่าที่ตอนนี้รายใหญ่รายเล็กรายกลางอะไรต่างๆก็เริ่มที่จะเก็บ Bitcoin อาจที่จะเป็นไปได้ว่า November นี้จะเป็นเดือนที่ moon จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Glassnode เนาะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับทางสถาบันต่างๆกันบ้างนะครับก็เดือนตุลาที่ผ่านมาเนาะปิดสิ้นเดือนไปแล้วก็สถาบันต่างๆเข้าซื้อ Bitcoin ไปเยอะอยู่พอสมควรนะประมาณสอง billion นะครับหรือว่า หกหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง CoinShares นะครับผมในเรื่องของตัว Fund Flow อะไรต่างๆหรือว่าเม็ดเงินต่างๆที่ไหลจากสถาบันนั่นเองซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะครับว่า ในเดือนที่ผ่านมาหรือว่าตุลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ สองพัน เหรียญ สองพัน ล้านเหรียญนะครับหรือว่า หกหมื่น ล้านบาทเนาะและสัปดาห์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้ปิดวีคก็ซื้อ Bitcoin อย่างกระหน่ำเลยนะครับผมเรียกได้ว่าสูงกว่าตัวอื่นอย่างมีนัยสำคัญเลยเนาะซื้อ Bitcoin ไปเนี่ยราวๆสัก สองพัน ขออภัยครับสองร้อยหกสิบแปด ล้านนั่นเองนะหรือว่าก็เกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทที่เม็ดเงินเข้าไปใน Bitcoin นะครับรองลงมา เป็น Ethereum นั่นเอง Ethereum กลับมาแล้วเนาะแล้วก็เหรียญ Altcoin ต่างๆลบอยู่พอสมควรนะอันนี้คือลบเยอะนะครับในเดือนนี้ลบไปสามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับผมสำหรับสถาบันต่างๆเนาะ Binance ก็ลบนะครับผมและ Solana อันนี้รองจาก Ethereum เลยนะครับถือว่าสถาบันต่างๆค่อนข้างที่จะให้ความสนใจมากๆเนาะแล้วก็ในเดือนที่ในเดือนที่ผ่านมาปิดเดือนไปเนี่ยก็เยอะอยู่พอสมควรนะก็คือเยอะกว่าตัวอื่นเลยอะรองจาก Bitcoin Solana รองจาก Bitcoin เอออันนี้น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับแล้วก็รองลงมาเป็น Polkadot แล้วก็รั้งท้ายเป็น Cardano นั่นเองนะครับผมก็ Polkadot วันนี้ผมมีข่าวสารที่น่าสนใจด้วยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับว่าเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่น่าสนใจมากๆเนาะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเหรียญต่างๆที่อยู่ใน Exchange นะครับก็ได้น้อยลงไปทุกทีนะถ้าเราเข้าไปดูที่ Balance on Exchange นะสำหรับ Bitcoin นะเขาก็ได้บอกนะว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ย Bitcoin หายนะครับ Bitcoin ออกไปจาก Exchange ราวๆสักสามสิบแปด billion นะหรือว่า สามหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญหรือว่าราวๆสักล้านล้านนะครับ ล้านล้านบาทนะที่ได้ออกไปจาก Exchange นะถือว่า โอ้เยอะเหมือนกันนะที่คนเอาไปอาจจะเอาไปใช้งานใน DeFi เอาไป wrap ใน Ethereum หรือว่าเอาไปเก็บใน Cold Wallet อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยซึ่งในอนาคตอาจที่จะเห็นแบบนี้เพิ่มมากขึ้นอีกนั่นเองนะครับรวมถึงถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของตัว Bitcoin Total Supply Held นะครับเป็น long term นะเป็น long term holder ที่ถือ Bitcoin ในณขณะนี้นะครับจะสังเกตว่าเติบโต พุ่งขึ้นมาอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้ามาดูที่ตัวเลขนะครับผมจะสังเกตว่า long term holder เนี่ยใน ห้า เดือนหลังสุดที่ผ่านมาเนาะทำการสะสมนะครับผม Bitcoin เนี่ย โอ้โหถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะราวๆสัก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด billion นะครับหรือว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านนั่นเองที่เก็บ Bitcoin อย่างต่อเนื่องในในตั้งแต่ช่วงกลางๆปีต้นๆปีที่ผ่านมาหรือว่าช่วงที่หลายคนดอยกลางปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับรวมถึงนะครับในช่วงตั้งแต่มีนาเป็นต้นมาเนาะ long term holder นะครับได้ถือเพิ่มกว่า สองจุดสี่ ล้าน Bitcoin นะอันนี้เป็นหน่วย Bitcoin นะครับ สองจุดสี่ ล้าน Bitcoin โอนไปยังกระเป๋า Cold Wallet ของ long term holder ต่างๆนั่นเองหรือว่ากระเป๋ารายใหญ่ต่างๆหรือว่าคนที่ถือนานๆต่างๆนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจที่มีโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีสำหรับ Bitcoin เนาะซึ่งก็อาจที่จะส่งผลหรือว่าสอดคล้องกับที่ทางคุณเคที่วูดได้ออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่า Bitcoin มองถึง ห้าแสน เหรียญต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับสำหรับคุณเคที่วูดนะก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมคิดว่าเป็นคนหนึ่งที่เชื่อได้อยู่พอสมควรแล้วกันนะก็ไม่ใช่ตาสีตาสาที่ไหนมาบอกเราว่า Bitcoin จะไปถึง ห้าแสน เหรียญนะครับหรือว่าประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ เอ่อสิบห้าล้านบาทอะไรแบบเนี้ย ก็ คิดว่า เป็นไปได้สำหรับส่วนตัวผมคิดว่าเป็นไปได้สิบห้าล้านบาทต่อหนึ่ง Bitcoin อะไรแบบนี้เนาะตามคุณเคที่วูดนะครับก็ก่อนหน้านี้คุณเคที่วูดได้เคยออกมาบอกสำหรับ Tesla นะในปี สองพันสิบแปด นะครับว่า Tesla เนี่ยจะโตจาก สามร้อย เหรียญกลายไปเป็น สี่พัน นะครับผมใน ห้า ปี ซึ่งตอนนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆนะตอนนั้นหลายคนไม่ค่อยเชื่อนะฮะแต่ตอนนี้ก็เกิดขึ้นแล้วซึ่ง ถ้ามันซ้ำรอยก็อาจจะได้เห็น Bitcoin ไป ห้าแสน ได้นั่นเองตามที่คุณเคที่วูดบอกนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Polkadot กันบ้างนะครับก็วันนี้ถือว่าเติบโตมาแรงอยู่พอสมควรเหมือนจะเป็น all time high แล้วมั้งในช่วงช่วงนี้นะครับถือว่าขอยินดีกับแฟนๆ Dot ด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ Dot เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ไม่ได้ hype แล้วก็ไม่ได้จะ พัมอะไรแต่อย่างใดเนาะหลายคนก็นิ่งๆงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Dot ไม่ไปไหนสักทีนะแต่ก็ อย่าหลับบน Dot เนาะหรือว่าอย่าลืม Dot นะครับผมซึ่งล่าสุด Dot หรือว่า Polkadot เนี่ยในเดือนหน้าขออภัยในเดือนนี้เตรียมที่จะ launch ในเรื่องของตัว Parachain หรือว่าให้คนมาเปิดประมูลหรือว่ามาใช้งานจริงๆแล้วซึ่งก่อนหน้านี้มีแค่ใน Kusama นั่นเองนะครับตอนนี้มาที่ Polkadot แล้วนะครับก็เรียบร้อยนะครับผมเติบโตขึ้นมากว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่การโหวตนะครับผมให้เริ่มที่จะเกิดการ auction เนี่ยผ่านเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะเริ่ม ในประมาณวันที่สี่นะครับผมวันที่สี่เดือนนี้ November นะครับผมจะเริ่มทำการใช้งานแล้วนั่นเองขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ DOT ที่ถือกันมาสักยาวนานด้วยนั่นเองนะครับผมก็ทาง CoinTelegraph ก็ได้บอกนะว่าโอเค Polkadot ในเรื่องของการเปิด Parachain ในการเปิด Auction เนี่ยก็ทำให้ DOT New All Time High เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงเหรียญต่างๆนะที่เกิดจากพวกคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กได้ rebranding Facebook เป็น Meta ใช่ป่ะเหรียญ Theta เนี่ยก็ที่เป็นโปรเจกต์ที่ทำเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที นะครับผมแล้วก็พวกสตรีมมิ่งหรือว่าในเรื่องของเกมอะไรต่างๆหรือว่าวิดีโอต่างๆเนี่ย ก็ โตเลยนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง Theta เนี่ยก็ไปร่วมมือไป partner กับทาง Katy Perry ที่จะเปิดในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ด้วยเนี่ยก็ถือว่าดังอยู่แล้วนะสำหรับคุณ Katy Perry นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถือ Polkadot แล้วก็ Theta อีกครั้งด้วยนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ Polkadot กันบ้างนะหลายคนก็ถามมาว่าเฮ้ย Polkadot กำลังที่จะ เปิด auction มีโปรเจกต์อะไรที่น่าจับตามองไหมนะครับซึ่งเอาตามตรงมันก็ค่อนข้างเยอะนะมันมีเยอะมากๆนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าโปรเจกต์ไหนจะเข้าวินแล้วก็ไม่รู้ว่าโปรเจกต์ไหนจะจะ moon นะนะอันนี้ก็พูดกันตามตรงแต่ก็ผมก็รวบรวมมาให้อยู่พอสมควรประมาณ สามถึงสี่ โปรเจกต์ที่น่าจับตามองแล้วกันนะครับผมสำหรับเหตุผลที่ผมคิดว่าน่าจับตามองเนี่ยเป็นในเรื่องของ DeFi มันกำลังจะมาเนาะแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆที่ผมพูดถึงเนี่ยจะเป็น DeFi ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็จะมี Acala นั่นเองซึ่งก็ทำเกี่ยวกับตัว All in One DeFi Hub นะครับผมบน Polkadot นะแล้วก็สามารถที่จะใช้กับ Ethereum ได้ด้วยนั่นเองอันนี้น่าจับตามองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ back หรือว่าลงทุนโดย Alameda นั่นเองนะครับหรือหรือว่าทีม Sam Bankman-Fried นั่นเองก็ลองดูแล้วกันผมคิดว่าตามรายใหญ่ น่าที่จะ safe อยู่พอสมควรแล้วก็คิดว่าเป็น DeFi ด้วยคิดว่า DeFi มันมานั่นเองนะครับรวมถึง Parallel ก็เหมือนกันก็เป็น DeFi เหมือนกันก็ลงทุนโดย Alameda เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็มี Pantera เช่นเดียวกันนะครับก็ Polychain ด้วยนะครับก็ลองดูแล้วกันสำหรับ DeFi Parallel นั่นเองนะครับผมรวมถึงอีกหนึ่งอัน Leaf ก็เป็น DeFi เหมือนกันลงทุนโดย Alameda เหมือนกันคือผมก็พยายามที่จะหาตัวโปรเจกต์ที่ลงทุนโดยบริษัทใหญ่ๆเพราะว่าผมคิดว่าบริษัทต่างๆเหล่านี้หรือว่า กองต่างๆเหล่านี้เขาค่อนข้างที่จะมี research มีทีมอะไรเยอะเนาะเราตามเขาผมคิดว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่เลวแต่ก็ในโปรเจกต์ต่างๆที่เราตามเขาเนี่ยเราต้องเข้าใจมันเราถึงที่จะถือมันได้ยาวๆนั่นเองซึ่งโปรเจกต์ต่างๆที่ผมพูดมาก็เกี่ยวกับ DeFi ทั้งนั้นนะครับผมรวมถึงอีกหนึ่งอัน เป็นในเรื่องของ Moonbeam นะครับผมอันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเกิดอยู่พอสมควรนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง Moon River หรือว่าเป็นโปรเจกต์ลูกของ Moon Moonbeam เนี่ย ก็ Moon แล้ว Moon อีกนะครับตรงตามชื่อเลยนะเพราะว่า Moon River ก็เป็นในเรื่องเกี่ยวกับตัว Smart Contract อยู่แล้วนะครับผมซึ่งจะมาช่วยในการที่จะเอามาเนี่ยอันนี้คือ Moon River นะซึ่งก่อนหน้านี้ไป launch อยู่ที่ Kusama นะครับตอนนี้ Moon River ก็ Moon จริงๆนะครับผมแล้วก็ มาเขาเรียกว่าอะไร คือผมค่อนข้างชอบ Polkadot เพราะว่ามันมันไม่ใช่ Ethereum Killer นะ มันมันมาช่วยกันนะเอาประมาณนี้ Ethereum เติบโต โปรเจกต์ต่างๆที่อยู่บน Kusama เนี่ยก็สามารถจะพูดคุยอะไรกันได้อะไรแบบนี้ผมคิดว่ามันมันช่วยทำให้มันใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็ DeFi มันเติบโตเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง Moonbeam ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ จะไปเปิดหรือว่าจะไปสู้กันที่ Polkadot ในในการ auction นั่นเองนะครับผมอยู่ตรงนี้ นี่ Moonbeam นะก็ลองดูแล้วกันนะครับผมสำหรับ สี่ห้า โปรเจกต์นี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับรวมถึงมีคนบอกว่า Polkadot has no ceiling นะครับผมหรือว่า มันคือ Ethereum เนี่ยใช้เวลา สองจุดห้า ปีในการที่จะถึง หนึ่ง หนึ่งพัน เหรียญใช่ป่ะตอนหนึ่ง eth นะฮะแต่ Polkadot เนี่ยจะง่ายกว่านั้น โอ้โหกาว Polkadot อยู่พอสมควรนะฮะก็ทันทีนั้นไม่รู้ว่าจะผิดถูกแค่ไหนเพื่อนๆพิจารณากันเองแล้วกันนะครับแต่ก็ผมคิดว่า Polkadot เป็นหนึ่งตัวที่ควรค่าแก่การจับตามองแล้วก็ เอ่อ น่าเอาเป็นว่าเป็นเหรียญที่มีพื้นฐานที่ดีมากๆแล้วกันเหมือนเราเหมือนเหมือนเราได้ลงทุนบริษัทใหญ่ๆอะประมาณนี้สำหรับ Polkadot นะเอออันนี้ก็ลองอพิจารณาดูแล้วกันนะครับสุดท้ายนะครับผมเรามาปิดท้ายกันด้วยที่ Binance เนาะก็ Binance suspend all Bitcoin นะครับหรือว่ายกเลิกในการถอน Bitcoin ในช่วงช่วงนี้นะผมก็คิดว่า ไม่รู้สิไม่รู้คนถอนออกไปเยอะด้วยหรือเปล่าทำให้เขายกเลิกในการถอนในช่วงนี้เนาะแต่ผมคิดว่าอนาคตน่าที่จะกลับมาเปิดนั่นแหละแต่ก็อันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียสำหรับ CeFi หรือว่า Centralized เนาะก็เวลาที่เขาทำอะไรเขาสามารถที่จะ ทำอะไรกับเราก็ได้ปิดการถอนอะไรแบบนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ not your key not your coin นั่นเองนะครับที่อาจารย์ตั้มคอยบอกอยู่เสมอนะเพราะว่าถ้าเราไม่มี key มันไม่ใช่ coin ของเรานะเออประมาณนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถได้กดปุ่มจอยหรือว่าปุ่มสมัครด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะซื้อหมวกนะครับผมหรือว่าเสื้อเข้าไปในลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ใน Shopee ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็อย่าลืมจอยเข้ามาในกลุ่ม Discord นะครับคิดว่าข้อมูลต่างๆที่เอามาแบ่งปันน่าที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับผู้โชคดีนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้เนี่ยก็คือคุณ พายานั่นเองนะครับผมก็ยังไงขอแสดงความยินดีด้วยเนาะสำหรับเสื้อนะครับยังไงทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท คริปโต ดอก แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้คือไม่ได้มีคำถามอะไรนะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับข่าวสารสำหรับ Bitcoin Polkadot หรือว่าเหรียญต่างๆที่กำลังที่จะไปประมูลใน Polkadot คิดว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงหรือว่ามีตัวไหนที่แนะนำไหมสำหรับเหรียญต่างๆนะครับคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยก็ได้เนาะเพราะว่าจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์จะได้ได้ประโยชน์สำหรับคนไทยด้วยกันนะครับถ้าใครมีข้อมูลอะไรยังไงมาแบ่งปันมาแชร์กันหน่อยเนาะโอเคยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ